Toyota Soluna หยดน้ำปี สองพัน ครับ ตัวโลครับ สีสันรอบคันสวย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกๆนะครับ เงาเงาเลยครับ รอบตัว สีสวยเลย ภายในเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับ กุญแจรีโมท สัญญาณการขโมยดัง ถ้าเปิดไม่กด กระจกมือหมุนหน้าหลังครับ เกียร์ออโต้ แอร์เย็นมาก สู้แดดได้สบายเลย เล่มพร้อมเอกสารครบนะครับ ภาษีหกหก รถสีดีครับ ขับขี่ดีมากครับ ช่วงล่างดี แอร์หนาวจัดจัด ประมาณนี้แหละครับ ขายกันถูกๆเลยครับ แจไปรีโมทนะครับ มีสัญญาณการขโมยด้วย สตาร์ทขึ้นมาชมครับ ติดแล้วครับ นิ่มๆเลย มีกล้องหน้ากล้องหลังให้ด้วยนะครับ รถจากนนทบุรีไทรน้อยนะครับหมู่บ้านสวีทโฮมปาร์คนะครับต่างจังหวัดจองขับส่งให้ได้นะครับ ค่าส่งคิดตามระยะทางครับ ลองดูลองชมดูครับ สีสวยทรงหล่อๆเลยครับ เดิมๆเลย